สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบพับจี
ฟังดูแปลกๆ แต่ก็โอเคนะ <laughs> และใช่แล้วนะฮะ ในเกมก็ได้เพิ่มแพ็คเสียงมาใหม่ และเป็นแพ็คเสียงที่บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การสุ่มแน่นอน เพราะมันก็คือแพ็คเสียงของเหล่านักพากย์ทีมพันธมิตรนั่นเอง
เก่งนี่ มาเลย เมินไม่มอง ต้องมองด้วยความจำเป็น เพิ่งรู้ว่าความลำเค็ญเป็นเช่นนี้
บอกเลยว่าโคตรดีแบบดีจริงๆ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมีรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าในแพ็คเสียงนี้มีเสียงอะไรมาบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ นอกเหนือจากการที่เราจะต้องมาสุ่มแล้วเพื่อที่จะแพ็คเสียงแบบครบชุดนะสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยอยากได้แพ็คเสียงแต่แบบไม่มีงบในการสุ่มนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามันมีแพ็คเสียงขนาดย่อยที่แจกอยู่นั่นเอง ซึ่งก็คือกิจกรรมนี้เลยเขาจะแจกแพ็คเสียงอันเล็กให้กับเราแบบฟรีๆเลย เพียงแค่ล็อกอินให้ครบ ห้า วันเท่านั้น บอกเลยว่าโคตรคุ้ม ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว อย่าลืมไปล็อกอินและรับของรางวัลนี้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีอีแต่สำหรับคนที่อยากจะสุ่มจริงๆ และอยากได้ครบทุกเสียงจริงๆนะครับ ก็มาสุ่มได้ด้วย Ocean Crystal และอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปมากๆ ใครที่มีโอกาสให้สะสม Ocean Crystal นะครับ สะสมไว้เลย เพราะมันคุ้มมากๆ เวลามีของแบบ Exclusive มานะครับ และมันจะชอบให้แลกอยู่บ่อยครั้งด้วยด้วย Ocean Crystal อันนี้ ถ้าไม่ออกจริงๆ ก็ยังมีให้รีวิวให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ แต่ก็หวังว่าจะออกนะครับ และใช่ครับ Ocean Crystal พวกนี้มันตกอยู่ชิ้นละ ยี่สิบ ยู ซี แต่จริงๆ คือในกิจกรรมมันถูกกว่านั้นไง ก็คือบางทีอาจจะได้มาในราคา สิบ ยู ซี หรือบางทีก็อาจจะไม่ต้องเสียสัก ยู ซี เลยก็ได้ โอ้โห รู้เรื่อง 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 มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย โอเค ก็กลมๆก็ประมาณ สี่ร้อย ยู ซี แล้วนะฮะ บางคนเห็นสุ่มแบบทีละกล่อง สองกล่องก็ออกนะ แบบงงๆอ่ะ ซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าใช่ผมแน่ๆ แต่ก็อาจจะอยากลองดูสักหน่อย มั้ง คือก็ไม่ได้หวังแต่พูดไปงั้นแหละ จริงก็หวังอยู่ลึกๆแบบ อืม โอเค ได้ดิ ได้ได้ได้ เลขเจ็ดคือเลขโปรดผมนะ เพราะมันคือเลขวันเกิดผม เพราะงั้นอ๋อวันเกิดก็เพิ่งผ่านมาเอง ช่วยออกอะไรดีๆได้ไหมฮะ ตอนเริ่มอยู่กี่อันนะ สี่ร้อยกว่าอันใช่ไหม อ่าอ่าทีมเลยอุ้ยกดไม่โดนกดไม่โดนทีมเลยสักรอบ ทุกเลขเลยอะไล่ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าถึงสิบไม่ออกผมสุ่มร้อยหนึ่งเลยนะหก โอ้โหเจ็ด โอ้โห แปด โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณกว่าแม่งจะออกนะ โอ้โห ค่าเสียหายเท่าไหร่วะนั่นอ่ะตีกลมๆว่าเราเริ่มจากที่ สี่ร้อยแล้วกัน ค่าเสียหายก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบคูณยี่สิบ เท่ากับ สองพันหกร้อย ยู ซี เอ้ยไม่แย่นะสำหรับแพ็คเสียงของพันธมิตร แต่ก็เยอะไปกว่าที่ควรเป็นมาก <coughs> แต่อย่างน้อยก็ได้มานะ จริงๆวันนี้ผมก็สุ่มแบบสิบ ยู ซี ได้หัวระดับแดงมาด้วย นี่หัวนี้แบบงงๆ ไหนเออแพ็คเสียงพันธมิตร โอเค แล้วไหนๆเราก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ามีเสียงอะไรกันบ้างนะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้หล่อๆเลย ไปขยี้มันให้แหลก
เปิดมาไม่หลับเปิดกลับดับนะวัยรุ่น <laughs>
โคตรดี
หมอชุบหน่อย เอื้อ
คือมันดีจริงนะ ดีทุกเสียงเลย
ผมว่าเราห่างกันสักพัก
เอาไปไปไป ไปไหนเหรอ
ไหนละปืน
อาจารย์เอ๋ตัวเอง ท่านผู้เจริญด้วยปัญญา
ช้าก่อนสหาย
ก้มตามสิจ้าก้มตามยิงแม่งให้หมดไม่สนลูกใครปังปัง
พี่น้องครับ เข้าวงอ้า
เพ่นกันป่าราบ
อิดพร้อมก่อ สุดหล่อพร้อมยัง ถอย หมอน
พี่ครับมีพัสดุมาส่งอะครับพี่เนี่ย
เพื่อนเยอะก็สด เพื่อนหมดก็วิ่ง
หยุดไม่งั้นจะยิงแบบทิกแท็กโทพะเธอ
อย่างตึงครับจาน
ขอโทษ
เอาเธอ หวานเจี๊ยบ ยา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 กระสุนอยู่ไหนอ่ะ
เราก็เจอของดีซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ฮัลโหล my friend เปิดไมค์ดิ
ได้เลยลูกแพะ No
เอ็งนี่มันของแท้ เกือบหลับยาว
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบพับจี
เนี่ยคือดีทุกเสียงจริงๆ คือใครที่อยากได้เลยครับ แนะนำเลยมันคุ้มมากๆ กับไม่กี่พัน ยู ซี นะ ถ้าเทียบกับแพ็คเสียงสมัยก่อนนะ เมื่อก่อนคือแพงมาก ตอนนี้คือแบบคุ้มจริง โอ้โห ทำให้นึกถึงหนังจีนทั้งหลายแหล่เลย ดีดีจัด ดีจัด ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเขาแจกฟรีด้วยนะสำหรับแพ็คเล็ก แต่สำหรับใครที่อยากได้แพ็คใหญ่นะครับ และสะสม Ocean Crystal มา ก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะ เพราะบางทีเพื่อนๆอาจจะเป็นผู้โชคดีเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นก็เป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ใช่ผมไง ใช่ แค่ แค่มันไม่ใช่ผม